Food truck เนาะแบบเขาทำแบบว่าเรียวๆประมาณว่าใครขับผ่านคือต้องแวะเลย อ่ากำลังจะเป็นหน้าเป็นตาแล้ว
แล้วก็ขนมปังลงมา
เอาขนมปังลงมาชุบอย่างนี้นะคะ
แล้วก็แช่ไว้ก่อน
แล้วก็แช่ไว้ก่อนให้ขนมปังมันเป็นอะไรคะ
ให้มันดูด
ให้อ๋อให้มันชุบไข่เนาะให้มันดูแบบเข้าท่าเข้าท่า ถ้าแบบ เปิดสาขาสองเนี่ยมีคิดไหมว่าอยากเปิดสาขาสองไหม
ก็กำลังเปิดกำลังนี่ครับ
กำลังทำใช่ไหมอ๋อจะเปิดสาขาสองที่ไหนคะ
ก็น่าจะทำแบบนี้นะครับ
แถวๆนี้ก็เป็นเหมือนเป็น
คนละเส้นกัน
food truck เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไอเดียการทำตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ทาเนยใช่ไหมคะอ๋อนี่นะคะทาเนยแบบว่า ให้มันเหมือนเหลืองใช่ไหมคะให้มันกรอบหน่อยก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบแบบ medium หรือว่าแบบกรอบมากใช่ไหมคะ
แต่ตามทางที่ร้านก็พอเหลืองพอดีกัน
เหลืองพอดี
แล้วข้างในมันจะนุ่ม
เฮ้ยหอมแค่นี้ก็หอมเนยแล้วอะ ทำท่าหอมเนยดิ แล้วก็มีอีกหลายๆเมนูเลย
อันนี้จะทำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ